นี่พร้อมกับคาบไม้จิ้มแขว สวัสดีครับผมพบกับผม TOPTATOO กับพี่หมีพูดได้ครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง figure กันครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีกล่องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมและเป็นตัว rare หรือเปล่า อาจจะ rare ก็ได้นะ เพราะว่าชุดของคราวที่แล้วมันค่อนข้างจะ rare มากเลยนะฮะกับงานนี้เลยครับโอ้กล่องใหญ่มากต้องถอยมาข้างหลัง นี่เห็นไหมครับ ให้ดู บี ดับเบิลยู เอฟ ซี Super Master Star Piece The Monkey Luffy Two Dimension นะครับผม เราเรียกกันว่างาน เอส เอ็ม เอส พี นั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นสีการ์ตูนนะ เออ สีมังงะ เราเรียกง่ายๆ Two Dimension นะฮะ ถ้าเกิดเป็นสีปกติก็จะเป็นกล่องสีขาวนะฮะ ตัวนี้เป็นล็อตของ Dream Toy นั่นเองนะฮะ ก็คือมีแมวส้มอยู่ข้างบนนี้ นี่อ่ะ ดูกล่องด้านข้าง ก็จะเป็นสีดำสนิท นี่ อันนี้เป็นของในกล่องนะฮะ โอเค เป็นลูฟี่จากภาควาโนคุนินั่นเองนะฮะ มีโลโก้สีทองด้วย เขียนว่า Exclusive Banpresto นั่นเองนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนตามกล่องหรือเปล่านะครับ ตื่นเต้นนะเพราะตัวนี้ตัวราคาค่อนข้างจะแพงเอาเรื่องเลยนะ นี่ อยู่ในนี้นะฮะ งานนี้งานแพงเขาก็เลยใส่เป็นถาดพลาสติกมาให้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับงานของเซกานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี้ยกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ มาครับ เราไปดูอุปกรณ์ด้านในกันว่ามันมีกี่ชิ้นกี่อย่างนะครับ อ่า ชิ้นแรกที่ผมจะยกขึ้นมา อยู่ในถุงเดียวกันเลย ก็เป็นในส่วนของ ตัวของตัวท่อนล่างของลูฟี่นะฮะ แล้วก็มีดาบมาให้ มีดาบแล้วก็มีปลอกดาบนะครับ พร้อมกับฐานวางสีแดงนะฮะ ในส่วนของตัวด้านบนนะครับ อยู่ในซองพลาสติกแบบนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็เอา bubble คลุมหมัดมาให้ ตึม นี่นะครับ เอาพลาสติกด้านหน้าออก เอาตัวข้างล่าง ออกนะครับ งานดีเลยนะ เออ ทำสีออกมาแบบสวยเลยอะ เห็นไหม ว่าเป็นแบบลายของการ์ตูนเลยนะฮะ มีการไล่ชงไล่เฉดแบบตัดเส้นแบบตัดเป็นตัดอะ เห็นไหม เออ เป็นขอบเลยนะ ดูกล้ามเนื้อตรง หน้าอกของลูฟี่ดิ เนี่ย แบ่งเป็นเฉดชัดเจน แล้วก็ผมนี่ก็ยังมีแบ่งเฉดด้วยนะ ผมอะไม่ใช่เป็นสีเดียวกันไปหมดเลยนะ มีแบบมีเงาแบ่งเฉดแบ่งเงาเรียบร้อย แม้กระทั่งในส่วนของหมวกฟางนะครับ ผมก็แบ่งเป็นเงามาให้ด้วย เห็นไหมครับ ขาด้านล่างนะครับ ดูตรงแบบตรงริ้วๆของ ผ้าเลย ไล่สีออกมาสวยงามเลยนะ แม้กระทั่งฝ่าเท้าของลูฟี่ เห็นไหม ด้านใน ไม่มีการไล่สีนะ เออโป๊เปลือยนิดนึงนะฮะ เป็นมีดดาบของลูฟี่นะ แต่ว่าของลูฟี่ก็ไม่เชิงเนี่ย ของลูฟี่ที่ไปยืมมา
この刀も借りるぞ。侍っぽい。
แล้วก็มีปลอกดาบนะครับ ผมไม่รู้ว่าเสียบเข้าไปได้ไหมอะเอาไม่ได้เพราะว่ารูตันนะฮะ ดาบทำค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ มีฝั่งคมอะไรเรียบร้อยเลยนะ ดาบของลูฟี่นี่ไม่ได้มีไว้ฟันนะครับ มีไว้ชก ถือแล้วก็ชก
ゴムゴムのピストル。
ตลกดี แล้วก็สุดท้ายก็เป็นฐานนะฮะ ฐานสีแดง ประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ ท่อนล่างเทียบกับท่อนบนแบบนี้ ไม่น่าจะเข้ายาก โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โหโอ้ อ่า ลงไปแล้วเรียบร้อย ต่อสนิทไหม พยายามยัดให้มันลงไปสนิทนิดนึงแล้วกัน นะครับผม จะได้ดูสวยงาม นี่ได้ออกมาแล้วนะฮะ ตัวใหญ่มากอ่ะ เห็นไหม ดูดิ เออ นี่เทียบกับตัวนี่ก็ตัวใหญ่อยู่นะ เท่าหน้าเลยนะ ยังมี ดาบที่ต้องถือ แล้วก็ ที่ใส่ฝักดาบนะฮะ เดี๋ยวเราเอาดาบฝักดาบใส่ไปก่อนแล้วกัน นี่นะครับ เขามีรูไว้ให้ สามารถเสียบลงไปได้เลย แล้วก็ที่ฝักดาบก็จะมีเป็นแบบ ปุ่มอย่างเงี้ย เห็นไหม เออ เป็นปุ่ม นี่นะครับ ใส่ไปด้านข้างนี้ โอ้ เสียง โอเค เข้าไปแล้ว นี่นะครับ แล้วก็ให้ตรงล็อก แล้วก็กดเข้าไป อ่า นี่ ประมาณนี้ นี่นะครับ อ่า น่าจะตรงล็อกละ ตึ้ง ออกมาเท่ๆ แล้วก็เอาในส่วนของดาบเสียบเข้าไป ออกมาเป็นแต่นี่แบบนี้ เป็นลูฟี่ที่กำลังง้างดาบจะฟัน แต่ไม่ฟัน เป็นชกนะฮะ นี่ขนาดแบบงอตัวนะ ตัวยังใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเกิดแบบยืนสูงขนาดไหน ผมผมว่าพอๆกับแกนดิสต้าเลยนะ เออ นี่พร้อมกับคาบไม้จิ้มแขว สวยเลยแหละ งานนี้มีหน้าราคาค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะ ฐานนี้ก็เสียบกับเท้าข้างขวานะครับผม นี่นะครับ นี่ได้ออกมาแบบนี้ เสียบกับเท้าขวา ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็มีขายอยู่นะครับผมกับ Luffy เอส เอ็ม เอส พี นะครับผมงานสีการ์ตูนมังงะ แบบนี้นะฮะ โอเค ยังไงผมก็ทำการแกะให้ดูแล้วกับตัวแพงตัวนี้นะครับผมกล่องใหญ่มากสำหรับงานนี้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมติดตามชมกับช่องพี่หมีพูดได้นะครับผม ผม TOPTATOO จะทำหน้าที่ในการไปเลือกซื้อ figure ต่างๆ มาแกะกล่องให้คุณผู้ชมดูเองนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมกับนี่ลูฟี่วานโนคุนิขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าโกมุโกมุโน